แล้ว เป็นการฟาดไปเลยครับคนบึ้ม วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านเติมเกม Elasticshop ที่มีเกมมากมายให้เลือกเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Seven Knights Honkai Star Rail หรือดาบพิฆาตอสูรและอื่นๆอีกมากมาย ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สะดวกปลอดภัย แถมบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถทักไปที่ Facebook หรือ แอดไลน์ at elasticshop อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ กดเข้าไปลิงก์ใต้คลิปของเราได้เลยกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Black Clover M กับผม NT Channel นะฮะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวละกันนะครับผมสำหรับตัวละครยามิที่เราปั้นมานะครับ ก็ไม่เชิงเป็นรีวิวหรอกนะครับ น่าจะเป็นไฮไลท์ซะมากกว่านะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูของซิว่าตอนนี้เราใส่อะไรบ้างนะครับผมโอเคแรกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็ตามหน้าปกคลิปเลยละกันนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้บทบาทอาจจะน้อยลงใน พี วี พี ในระยะเวลาหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าตัวละครที่จะเข้ามาณต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครสีเขียวนะครับผมก็เป็นใครไปไม่ได้ผมก็คือเจ้าลิสนั่นเองนะครับซึ่งเรารู้ได้ยังไงตัวละครใหม่ๆจะมาเนี่ยเราไปรู้มาจากไหนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ละกันนะครับรูปโข่งตรงนี้นะครับมันจะมีบอกหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเหตุการณ์หรือกาชานะครับเราก็กดเข้ามาที่คำว่ากาชาเลยซึ่งตัวละครนะครับผมสำหรับตัวละครลิสไลอาฟาน่าเวตโตนะครับจะเข้ามาให้กับเราในวันที่เก้าธันวาคม เวลาตีสี่นะครับผมซึ่งจะอยู่แบบยาวๆเลยถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเลยทีเดียวเชียวก็บอกให้เลยว่าอยู่กันยาวๆนะครับรวมถึงการมาของตัวละครลิสนะครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าโกงครับผม damage เขาแรงแน่นอนนะฮะซึ่งตัวละครเจ้าลิสเนี่ยจำเป็นต้องมีไหมสำหรับผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมเอ่อถ้าจะดองตัวอื่นก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครชอบก็จัดไปเลยก็ได้นะครับพอลิสนะครับผมก็เป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี เลยนะครับผมรวมถึงในเซิร์ฟเกาหลีหรือเซิร์ฟ Japan นะครับผมนะตอนนี้นะครับไอ้เจ้าลิสนี่ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมแต่อาจจะไม่ได้โหดมากมายหรอกแต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับผมอ่าซึ่งตัวละครเจ้าลิสนะครับผมเรื่อง damage เขาก็แรงอยู่แล้วนะครับและรวมถึงนะครับมาเป็นธาตุสีเขียวด้วยทำให้ตัวละครยามิสีฟ้าเนี่ยอาจจะมีบทบาทน้อยลงนะครับเพราะคนอาจจะไปใช้ยามิแดงกันมากขึ้นเพราะยามิแดงก็อย่างที่รู้ครับผม damage มันก็แรงอยู่แล้วรวมถึงตัวละครมันก็ตี skill เดี่ยวก็หมู่แล้วอะก็แรงแล้วครับผมและรวมถึงนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยที่จะมาเล่น combo กับตัวละครเจ้าลิสได้นะครับก็จะเป็นตัวละครลาเดสนะครับซึ่งตอนนี้ top เซิร์ฟก็น่าจะเปลี่ยนมาเล่นกันเยอะขึ้นครับเพราะลาเดสเนี่ยถ้าเราสามารถรับ damage เขาได้เนี่ยพอเขาตีมาหรือว่าเพิ่มความเร็วเพิ่ม damage มาแล้วเรารับได้เนี่ยเราสามารถสวนกลับได้เลยครับเพราะเจ้าราเดสนะครับผมมีการที่เพิ่มพลังป้องกันเพิ่มโล่อะไรเยอะแยะมากมายครับผมทำให้แบบเหมาะกับทีมยืมมากๆนะครับเออเลยคนเนี่ยอาจจะเริ่มหันมาเล่นตัวละครลาเดสกันมากขึ้นและยิ่งมีตัวลิสหรือไลอาเข้ามาช่วยแจมเข้าไปอีกโอ้โหผมบอกได้เลยว่าเดือดแน่นอนนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยไอตัวละครที่ขึ้นมาทั้งหมดสี่ตัวเนี่ยฟาน่า ไลอาลิสเนี่ยเก่งหมดเลยนะครับผมแต่สำหรับผมเวโต้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมยังถือเฉยๆอยู่สำหรับส่วนตัวความคิดเห็นของผมเนาะแต่สามตัวเนี้ยที่ผมพูดมานะครับผมคือเก่งหมดเลยนะครับผมอ่าก็สามารถปั้นกันได้โอเคซึ่งคลิปนี้ก็มาบอกถึงเรื่องตัวละครใหม่และรวมถึงนะครับผมเราก็จะมาเปิด skill ให้ดูขำๆและการเป็นไฮไลท์และกันนะครับที่ผมได้อัดไว้และกันนะฮะซึ่งสำหรับยามิของเรานะครับผมจุดเด่นของเขาเลยนะครับซึ่ง skill ตีธรรมดาของเขาเนี่ยก็จะเป็นการที่ถ้าเรานะครับผมมี เอช พี สี่ หน่วยหรือมากกว่านั้นนะครับผมจะทำ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งเป็นการเลี้ยงเกรดนะครับผมทำให้ตัวละครยามิเก่งขึ้นและเกรดเขาก็หาไม่ยากเลยครับผมเพียงแค่ skill ที่สองเขานะครับผมมีการ์ดนะครับก็ทำให้เราสามารถรับ เอช พี บวกสองฟรีๆเลยเมื่อใช้ skill นี้ซึ่ง skill นี้ก็จะเป็น skill หมู่ด้วยนะครับรวมถึงมี debuff ที่ห้าม heal ได้ด้วยนะฮะและรวมถึงก็จะมีลบล้าง debuff ได้ด้วยนะครับผมและ ulti ของเขานี่ผมบอกให้เลยว่าจะเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้มากๆเลยละกันนะครับผมก็ damage แรงครับผมถ้าพูดตรงๆนะครับติดคีมาก็รู้เรื่องนะฮะและรวมถึงนะครับผมมี skill ที่สามารถหยุด combo เป้าหมายได้ก็คือการที่ลด เอช พี ของเป้าหมายลงสามหน่วยนะครับรวมถึงมีใบด้วยโอ้โหทำให้ยามิสำหรับผมนี่ก็เป็นตัวละครที่แรงพอสมควรนะครับเดี๋ยวก็ไปดูคลิปกันอีกทีหนึ่งในตอนจบเนาะรวมถึงนะครับผมสำหรับของที่ผมใส่นะครับยังไม่ได้เป็นเซตแบบ full มากมายนะครับซึ่งณตอนนี้ผมพยายามหาไอ้ที่เป็นรูปดาบ damage บวกอยู่นะครับผมแต่ก็หายากพอสมควรซึ่งณตอนนี้ก็เน้นไปที่ status หลักก่อนแล้วกันนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถ้าถามว่าเยอะไหมส่วนตัวสำหรับผมถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับยูทูบเบอร์คนอื่นหรือว่าผู้เล่นคนอื่นนะครับซึ่งส่วนตัวตอนนี้น่าจะประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น กันแล้วนะครับถ้าได้ตั้งแต่เกมเปิดนะครับก็สามารถหามาฟาร์มกันได้แล้วแต่ส่วนตัวสำหรับผมนี่ ยังไม่ได้เร่งในการที่ตีบวกรวมถึงหาของมาใส่นะครับผมทำให้ค่าพลังอาจจะยังไม่ได้เยอะแยะมากมายละกันนะสำหรับยามินะครับผมโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราก็จะไปฉายดูเลยละกันนะครับผมเป็นน่าจะเป็นคลิปในการรีวิวยามิรอบสุดท้ายหรือเปล่าหรืออาจจะมีคอนเทนต์อื่นก็รอติดตามละกันเพราะว่าใน arena อาจจะเริ่มเล่นยากขึ้นแล้วผมสำหรับยามิก็อาจจะไปใช้ยามิแดงกันมากขึ้นเนาะโอเคแล้วเจอกันโอเคครับผมเราเปิดมาก่อนนะครับด้วยเป็นการที่เพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนๆของเรานะฮะแล้วก็จะเป็นการที่เพิ่มอัตรา critical ด้วยมาเป็นการ buff เร่งเข้ามาครับแล้วก็ลดไปต่อครับผม จัดการแจก debuff ไปบึ้มไปหนึ่งทีนะครับผมโอเคฝ่ายตรงข้ามเป็นสีแดงหมดเลยนะครับและเขาเคาน์เตอร์มาหนึ่งทีด้วยกันและฟินลันเราจะตายแล้วเพราะว่าเราบางมากๆโอเคผมเราขออนุญาตตีใส่ยามีเขาเลยครับเพราะว่าตัวละครที่เหลือมันเป็นสายแทงแล้วก็สาย support แล้วก็ healer นะครับน่าจะทำอะไรเราไม่ได้แล้วเป็นการฟาดไปเลยครับคุณบึ้มหกหมื่นสามพันครับโอ้โหติดคีด้วยหน้าแตกไปทีนึงถึงกับร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวเชียวโอเคผมทำการ buff ให้กับยามิเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมากมายครับไอฟินลันก็เป็นรถเคลื่อนที่เหมือนเดิมครับทุกคนนะแล้วเราก็จะตบด้วย skill ที่สามไอ้ skill ที่สองครับผม skill หมูบึ้มโอเคครับผมไม่ติดคีนะครับผมแต่ก็แรงอยู่แล้วก็ปิดกั้นการ heal ไปหนึ่งทีแล้วก็ตีธรรมดาไปแจกไปก่อนก่อน ห้าพัน กว่าโอเคครับแล้วก็ตีธรรมดาใส่ไปเลยครับโนเอลฝันดีครับน้องติดคีตัวหลังด้วย หมื่นห้าพัน จุกๆมาครับทุกคนยามิของเราได้ทำการปล่อยแล้วเราขอเลือกนี่เลยครับผมมิโมซ่าปึ๊บโอเคผม สี่หมื่นหกพัน นะฮะ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผม ซึ่งเหมือนเดิมครับผมเราจะฆ่าตัวละครฝ่ายตรงข้ามก็คือตัวละคร damage ก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะไม่ให้มันได้เกิดยังไงล่ะ ตายไปซะแกน่ะยามิตัวปลอมบึ้มไม่ต้องติดคีสามหมื่นเก้าแบบจุกๆนะครับผมไม่ต้องเป็นต้องติดคลีก็แรงอยู่ดี ตบไปลูกพ่ออืมโอเค แต่เราออกก่อนยังไงล่ะ ฟินลันเร่ง speed เหมือนเดิมครับทุกคน บึ๊บขึ้นมา และโลตัสก็ทำการเตะไปที่หน้าคุณหนึ่งที ปะ บึ้มติดคีด้วยเป็นไง และบอกให้เลยตอนนี้โอ้ยติดต้นทาน debuff อย่างนั้นเหรอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันจะจัดการเองยังไงล่ะมีไงล่ะ สี่หมื่นสองพัน ไม่จำเป็นต้องติดคีเหมือนเดิมครับก็แรงอยู่ดี
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.